ราศีธนูรักครั้งใหม่ที่จะทำให้หัวใจของคุณสดใส สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆชาวราศีธนูไปหาว่าใครที่จะทำให้หัวใจของคุณสดใสนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นดวงรวมพลังงานรวมภาพรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ต้องเอ่อพลังงานเนี่ยอาจจะมีสลับตัวตนระหว่างคุณกับเขาก็ได้ หรือว่ามีทั้งพลังงานดีแล้วก็ไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานตัวตนของเขาค่ะ สามไม้เท้าค่ะ คนคนนี้มีเกณฑ์เป็นคนธาตุไฟ ราศีเมษ ราศีธนู หรือว่าราศีสิงห์ก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ ที่เอ่อค่อนข้างเป็นคนที่ค่อนข้างคุ้นคิดนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างคุ้นคิด มากๆนะคะ เป็นคนมองกันไกล เป็นคนที่ ทำอะไรต้องมีการเผื่อ ผลได้ผลเสียผลลัพธ์นะคะ มีการคิดมากๆเลยนะ สามเหรียญค่ะ เป็นคนจริงจังเรื่องของการเงินนะคะ เป็นนักวางแผนทางด้านการเงินที่ดีเลยทีเดียว เขามี มีสภาพฐานะทางการเงินค่อนข้างดีนะคะ The Chariot ค่ะ คนคนนี้อาจจะทำงานเกี่ยวกับทหารตำรวจก็ได้ หรือว่าการทำงานที่มันเกี่ยวกับการโยกย้ายบ่อยๆก็ได้นะคะ เขาเป็นคนตรงๆ แรงๆด้วยนะคะ ตรงแรง มีกิมมิคของความเจ้าชู้นิดนึง เป็นคนที่ไม่ชอบคนมาพูดอะไรอ้อมค้อมอ่ะ ชอบคนที่แบบ มาเลย มาพูดตรงๆนะ ถ้าพูดอ้อมๆนี่คือเดินหนีนะคะ สี่เหรียญค่ะ เป็นคน ขี้หึงมาก เออ คนคนนี้นะคะ เป็นคนขี้หึงมาก ชนิดที่เรียกว่าของข้าใครอย่าแตะนะคะ ชนิดที่เรียกว่าของข้าใครอย่าแตะเลย ขี้หึงแล้วก็ขี้หวงนะคะ หวงของนะคะ สาห้าดาบค่ะ เป็นคนที่ เชื่อมั่นในตัวเอง มากๆ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ บางครั้งก็ ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของคนอื่นสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นในตัวเอง The Strength ค่ะ เป็นคนฉลาด มีภาวะผู้นำสูงมาก อ่า มีภาวะผู้นำสูงมาก แสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมากเลยนะ ทั้งร่างกายจิตใจฐานะนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมตัวเองนะคะ มีความมั่นใจ เอ่อ มีความฉลาดด้วย ฉลาดในการควบคุมผู้อื่นด้วยนะคะ อาจจะใช้ได้ทั้งพระเดชพระคุณ คือเป็นคนที่รู้จักเลือกใช้สภาวะในการควบคุมคน เก้าเหรียญค่ะ เนี่ยบ่งบอกเลยว่าฐานะดี มีสตังค์ และเป็นคนโสด คนโสดในที่นี้เขาอาจจะไม่ได้โสดสนิท อาจจะมีคนเข้ามาคุยๆ แต่ว่าโสดโดยที่ไม่ได้ระบุสถานะ ใช่ อาจจะมีคนคุยๆ เพราะเขาค่อนข้างที่จะ มีเสน่ห์ มีความ popular มีตังค์นะคะ ก็จะมีคนเข้ามาคุยๆกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะ สามดาบขึ้นมาแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะคะ เขามีปมเรื่องของความรัก เขาโดนหักหลังทางด้านความรักหรือเขานะคะ เคยเจอความรักสามเศร้าหรือความรักที่เจ็บปวดรุนแรงมากๆนะคะ มาแล้วนะคะ เจ็บปวดรุนแรงมากๆมาแล้ว The Empress ค่ะ เขาเป็นคนที่ชีวิตเพียบพร้อมนะ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ เป็นคนรักครอบครัวมากๆนะคะ เขาจะอ่อนโยนกับคนที่เขารักมากๆเลยนะ คนคนนี้ ถึงแม้ข้างนอกจะดูแข็งกระด้างใส่คนอื่น แต่ถ้าเป็นคนที่เขา รู้สึกรักคนในครอบครัวหรือคนที่เขารู้สึกว่ารักหรือคนที่เขาแคร์ห่วงใย เขาจะเป็นคนที่อ่อนโยนด้วยมากๆ อาจจะไม่ใช่อ่อนโยนทางคำพูด แต่อาจจะเป็นในเรื่องของการกระทำนะคะ หนึ่งดาบค่ะ เป็น คนที่มีเลือดนักสู้อยู่ในตัวเอง ทำอะไรไม่เคยย่อท้อนะคะ แกร่งอ่ะ คนคนนี้แกร่ง สิบเหรียญ มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี มาจากครอบครัวที่ใหญ่ หรือครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะคะ พอสมควรค่ะ The Fool ค่ะ เป็นคนรักอิสระมาก เป็นคนรักการเดินทางการท่องเที่ยว หรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีไอเดีย ไอเดียล้นนะ บางทีไอเดียล้นนะคะ ทำอะไรแล้วก็เสร็จแล้วก็ต้องไปทำอย่างอื่นที่ ที่เหมือนเขาต้องการจะทำ เขามีเรื่องอยากจะทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พลังงานความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนๆของเรากับเขาค่ะ อืม The Empress The Emperor ค่ะ The Empress The Emperor เขาจะมอบความมั่นคงให้คุณได้ นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะเป็นต่างชาติได้ด้วยนะคะ คนคนนี้ มอบความ คือมอบความมั่นคงอะทุกๆด้านให้คุณนะคะ The Temperance ค่ะ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงอะไร โอเค สามถ้วย อาจารย์มองว่าเขาน่าจะเริ่มเข้ามาจากการเป็นเพื่อนนะ หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จักเปลี่ยนแปลงจากการเป็นเพื่อนนะคะ คนคนนี้เข้ามาในรูปแบบของเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงาน Lover ค่ะ ความรักที่รักคุณนะคะ เขาเริ่มจากความเป็นเพื่อนแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นความรักนะคะ เปลี่ยนเป็นความรัก The Devil จ้า รักแล้วก็หลงด้วย <laughs> รักคุณหลงคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะดูคลั่งรักคุณเลยแหละนะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ อืม เหมือนเริ่มจากความเป็นเพื่อน แต่ว่าเขาอะ รู้สึกดีกับคุณตั้งแต่แรกนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาในรูปแบบของเพื่อนกระชับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ที่แน่เขารักคุณแล้วก็หลงคุณแล้วก็ดูที่จะเป็นคนที่คลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะ ก็พลังงานของเพื่อนๆชาวราศีธนูนะคะ คุณจะเจอกับคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อม คนที่แข็งแกร่ง คนที่ เอ่อ จะนำความเปลี่ยนแปลงดีๆมาให้คุณนะคะ และที่สำคัญเนี่ยเขาคลั่งรักคุณมากๆเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนาะ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ให้กันขอบคุณมากๆเลยจ้า